ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาเฮ็ดน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้องค่ะ น้ำพริกกะปิมะม่วงค่ะ ยายจิ๋มทอดปลาทูแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะว่า ยายจิ๋มใส่หยังแหน่เนาะ น้ำพริกเนาะพี่น้องเนาะ กระเทียมพริก ยายจิ๋มแกะกระเทียมแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เด็ดข่วนบักพริกค่ะ แล้วเราก็สิเอาไปล้างกันซะก่อนค่ะ ค่อยเอามาตำค่ะ ล้างมาแล้วเราก็มาขูดบักม่วงค่ะพี่น้องค่ะ บักม่วงยายจิ๋มขูดเปลือกแล้วก็ไปล้างซะก่อนค่ะ มาขูดบักม่วงค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาตำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตำน้ำพริกกะปิบักม่วงค่ะ มาปิ้งกะปิกันซะก่อนค่ะพี่น้อง กะปิเราต้องปิ้งซะก่อนเด้อค่ะ มันค่อยหอม จากนั้นเราก็สิมาตำกันค่ะบัดนี้ เราก็สิมาตำกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มาตำกันค่ะ ค่ะ ใส่บักม่วงลงไปค่ะพี่น้อง หลังจากตำบักพริกแหลกแล้วกับกระเทียมค่ะ ตำให้แหลก ตำบักม่วงให้แหลก แล้วเฮาจั่งสิใส่กะปิค่ะ แล้วเฮาจั่งสิมาปรุงกันค่ะ กะปิค่ะพี่น้อง ใส่กะปิลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ ยายจิ๋มใส่บักเขือคืนลงไปจักหน่อยค่ะ แต่ว่าบักเขือคืนนี่บักเขือคืนพลอยเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ ตำใส่กันค่ะ จากนั้นเฮาก็สิมาปรุงกันค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่คนอร์ลงไปจักหน่อยค่ะ ใส่น้ำต้มสุกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วล่ะค่ะ น้ำพริกกะปิบักม่วงยายจิ๋มค่ะพี่น้อง มา ไปลวกผักกันมานี่ ลวกผักที่สิกินกับค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ผักที่ยายจิ๋มสิลวกกินกับน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วหมดซุอย่างแล้วค่ะพี่น้องคะ หน้าตาก็สิออกมาจั่งซี้ล่ะค่ะ น้ำพริกกะปิปลาทูทอดยายจิ๋มเนาะค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ ค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ